ว่าถ้าพระคุณเจ้าจับต้องและเก็บเครื่องประดับไปแล้วไม่ต้องคืน แม่นายบอกว่าพระคุณเจ้าเป็นที่เคารพยิ่งของแม่นาย แม่นายไม่สมควรจะสวมเครื่องประดับที่พระคุณเจ้าจับต้องแล้ว เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงรับคืนไม่ได้ดอกน้องหญิง เครื่องประดับมหารดาประสาทนี้มีค่ามากนอกจากนี้ยังเป็นเครื่องประดับของสตรี ไม่สมควรที่สมณะจะเก็บไว้อาตมาจะเอาไว้ทำอะไรเล่าจงรับคืนไปเถิดนะและบอกนางว่าอาตมาให้รับคืนไปน้องหญิงทำตามคำขอร้องของอาตมานายของเธอคงไม่ว่าอะไรดอก แม่นายสั่งไว้ว่าให้ถวายพระคุณเจ้า อาตมาจะไปทำอะไรเล่า หญิงคนใช้จำใจต้องรับเครื่องประดับคืนไปนางเดินร้องไห้ไปเพราะเกรงจะถูกลงโทษนางวิสาขาเห็นหญิงคนใช้เดินร้องไห้กลับมาด้วยห่อของนางก็คาดการได้โดยตลอด พระคุณเจ้าอานนท์เจ็บไปหรืออย่างนั้นเจ้าค่ะแล้วเธอร้องไห้ทำไม ข้าเสียใจที่รักษาของแม่นายไว้ไม่ได้ แม่นายจะลงโทษข้าประการใดก็ตามข้ายอมรับผิดชอบข้ายอมรับผิดทุกอย่าง เครื่องประดับนี้มีค่ายิ่งกว่าชีวิตของข้าไม่ใช่เพียงชีวิตของข้าเท่านั้นแต่มีค่ายิ่งกว่าชีวิตครอบครัวและญาติของข้าทั้งหมดรวมกัน ว่าแล้วนางก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นเกลือกกลิ้งอยู่แทบเท้าของนางวิสาขา เวลานั้นเย็นมากแล้วพระอาทิตย์โคจรลับขอบฟ้าไปทางทิศตะวันตกแล้ว แต่ความมืดยังไม่ปรากฏในทันที ท้องฟ้าระบายด้วยแสงสีม่วงสลับฟ้าในบางที่และสีเหลืองอ่อนสลับฟ้าในบางแห่ง กลุ่มเมฆลอยเลื่อนตามแรงลมและปลิวกระจายเป็นครั้งคราวมองดูเป็นรูปอย่างสลับซับซ้อน ลมเย็นเฉยฉิวสบายผืนน้อยของนางวิสาขาปลิวสะพัด ผมมันงอนฟูน้ำสยาย ใบหน้าซึ่งเอิ่มเอิบด้วยลักษณะแห่งบุญนั้นยิ่งอิ่มเอิบยิ่งขึ้น ประดุจสติธรในวันปุรณมีดิถีมีรัศมียองใยเป็นเงินยวงและถูกแวดล้อมด้วยกลุ่มเมฆ เสียงชนีดังก้องโหยหวน นางวิสาขายืนสงบนิ่งกระแสความรู้สึกของนางไหลเวียนเหมือนสายน้ำไหลวน นางคิดถึงชีวิตทาสอนิจจาชีวิตทาสช่างลำบากและกังวลเสียกระไร ใกล้ชิดเกินไปก็หาว่าประจบสอปลอเหินห่างไปหน่อยเขาก็ว่าทอดทิ้งธุระของนายพูดเสียงค่อยเขาก็ว่าไม่เต็มใจตอบ พูดเสียงดังเขาก็ว่ากระโชกโฮกฮาก ใครเล่าจะสามารถรับใช้นายได้อย่างสมบูรณ์ชีวิตทาสเป็นชีวิตที่ลำเค็ญเหนื่อยยากทั้งๆที่เป็นอย่างนี้คนทาสส่วนมากเป็นคนซื่อสัตย์ เสียสละและกตัญญูเสรีชนด้วยซ้ำไปที่ส่วนมากคอยแต่ตลบตะแลงเอารัดเอาเปรียบและคดโกง มีตัวอย่างที่หาได้ง่ายสำหรับทาสซึ่งซื่อสัตย์และกตัญญูและเสียสละต่อเจ้านายของตนแต่สำหรับนายแล้วหาได้ยากเหลือเกินที่จะเพียงแต่เสียสละเพื่อทาสเท่านั้น อย่าพูดถึงความซื่อตรงเลย นายส่วนมากมักจะใช้ทาสไม่เป็นเวลา ใช้วาจาหวานล้อมให้ทาสหวังอย่างลมๆแล้งๆทำความผิดเล็กน้อยก็ว่าผิดมากส่วนความดีความชอบนั้นไม่ค่อยพูดถึง หญิงคนใช้ของเราคนนี้นางวิสาขาคิดต่อไป เพียงแต่ลืมเครื่องประดับไว้และนำคืนมาได้ไม่ได้ทำของนั้นเสียหายยังยอมเอาชีวิตของตนถ่ายถอนความผิดเราจ้องปลอบโยนนางให้หายโศกและบำรุงหัวใจของนางด้วยคำหวาน เพราะโบราณบัณฑิตกล่าวไว้ว่าแสงจันทร์ก็เย็นกลิ่นไม้จันทร์ก็เย็น แต่ความเย็นทั้งสองประการนั้นรวมกันยังไม่เท่ากับความเย็นแห่งมธุรวาจา อันหนึ่งการแสดงความรักใคร่แม้ต่อบุคคลที่ มิได้รับใช้ตนเอื้ออารีกว้างขวางเพิ่มความรักให้ระลึกถึงความดีแต่เก่าก่อน ให้อภัยในความผิดพลาดเหล่านี้เป็นลักษณะของผู้มีใจกรุณา และแล้วนางวิสาขาก็กล่าวว่าสุติมาลุกขึ้นเถิดอย่าคร่ำครวญนักเลยข้อที่เธอลืมเครื่องประดับไปนั้นเราไม่ได้ถือเป็นความผิดประการใด เราเองยังลืมได้ทำไมเธอจะลืมบ้างไม่ได้ เครื่องประดับนี้มีค่าก็จริงแลแต่ก็หามีค่าเท่าชีวิตของเธอไม่ เครื่องประดับมหาลดาปราสาทนี้ถ้าหาย หรือเสียไปเพราะเหตุใดเหตุหนึ่งเราทำใหม่ได้แต่ชีวิตของเธอถ้าเสียไปจะทำใหม่ได้ที่ไหนเล่าดูก่อนนางผู้ซื่อสัตย์ การที่เธอยอมถ่ายถอนเครื่องประดับนี้ด้วยชีวิตของเธอนั้นซึ้งใจเรายิ่งนัก เธอจงเบาใจเถิดนะพระธรรมคำสอนของพระศาสดาได้ชุบย้อมจิตใจของเรา ให้มองเห็นชีวิตมนุษย์และสัตว์ทั่วไปเป็นสิ่งมีคุณค่าสูงส่ง ไม่อาจนำสิ่งของภายนอกมาเทียบได้ อันหนึ่งเธอเป็นที่รักที่ไว้วางใจของเรา เธอเป็นผู้ทำงานดีซื่อตรงทั้งต่อหน้าและลับหลัง มีความจงรักนายของตนไม่เสื่อมคลายและปรวนแปร ด้วยเหตุนี้เธอจึงได้รับใช้ใกล้ชิดเรา ความดีของเธอนั้นมีอยู่มาก ความพลั้งเผลอบกพร่องเพียงเท่านี้จะลบล้างความดีของเธอได้ไฉน เมื่อนางวิสากล่าวจบลงหญิงคนใช้ยิ่งคร่ำครวญหนักขึ้นเธอกอดเท้าทั้งสองของนายและใช้ใบหน้าคลอเคลียอยู่ด้วยความรักและกตัญญู และแล้วเมื่อนางวิสาขาดึงมือของนางให้ลุกขึ้น นางก็ยิ้มทั้งน้ำตามองดูนายของตนด้วยแววตาที่เหมือนเปิดลิ้นชักหัวใจให้เห็นโดยหมดสิ้นประดุจแววตาแห่งสัตว์เลี้ยงเป็นต้นว่าสุนัขอันแสดงออกจะไม่รับอาหารจากนายของมัน ดูก่อนมาริสะ มีอยู่เหมือนกันไม่ใช่หรือที่มนุษย์เราต้องหัวเราะหรือยิ้มทั้งน้ำตาทั้งนี้เพราะความเสียใจและความดีใจประดังกันเข้ามาในระยะกระชั้นชิด เมื่อความเสียใจยังไม่ทันหายไปความดีใจก็เคลื่อนเข้ามาจนผู้นั้นตั้งตัวไม่ทัน ภาพที่บุคคลยิ้มทั้งน้ำตาเป็นภาพที่ค่อนข้างจะหาดู พอใช้อุปมาเหมือนฝนซึ่งโปรยลงมาและยังไม่ขาดหายแสงแดดก็พลันจ้าออกมาในขณะนั้น ภาพซึ่งนานๆจะเห็นสักครั้งหนึ่ง คืนนั้นนางวิสาขาต้องใช้ความคิดอย่างหนัก จะทำอย่างไรกับเครื่องมหารดาปราสาทเรื่องนำมาใช้อีกนางไม่สามารถทำได้จะเก็บไว้เฉยๆก็ดูเสียประโยชน์ นางจึงตัดสินใจว่ารุ่งขึ้นจะบอกขายทรัพย์ จะบอกขายถ้าได้ทรัพย์มาจำนวนตามราคาอันเหมาะสมแห่งเครื่องประดับ ก็จะนำมาทำบุญทำกุศลตามต้องการแต่ปรากฏว่าในเมืองสาวัตถีไม่มีใครสามารถซื้อได้ พูดถึงคนพอจะมีเงินซื้อได้นั้นน่าจะมีแต่คงไม่มีใครกล้านำเอาเครื่องประดับของนางวิสาขาซึ่งเป็นที่เคารพของคนทั้งเมืองมาประดับตกแต่ง ถ้าผู้ใดทำเข้าแทนที่รับการยกย่องจะกลับเป็นผู้ถูกเยาะเย้ยหยามหยันนางวิสาขาจึงตกลงใจซื้อของตนเองด้วยราคา9 โกฏหรือ90 ล้าน แล้วนำเงินจำนวนนั้นทั้งหมดไปสร้างอารามใหม่ชื่อว่าบุพารามเพราะอยู่ทางทิศตะวันออกแห่งนครสาวัตถี การสร้างบุพารามเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมด27 โกฏ คือซื้อที่9 โกฏสร้างกุฎี9 โกฏและจ่ายในการฉลองอีก9 โกฏ บุพารามนี้เองมีเรื่องหนึ่งซึ่งแสดงถึงทุติยานประเสริฐคือวันหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จจากที่หลีกเล้นในเวลาเย็นแล้วประทับณภายนอกซุ้มประตู ครานั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลมาเฝ้าเพื่อพระองค์ประทับณที่สมควรแล้ว และสนทนากับพระศาสดาเป็นสารานิยะอยู่นั่นเอง มีนักบวชหลายนิกายกล่าวคือนิครนอเจลกะจำนวนมาก ได้เดินทางผ่านมา ซึ่งล้วนมีเครายาวมีขนรักแร้ถือบริขารเดินทางผ่านมา พระเจ้าปเสนทิโกศลเห็นนักบวชเหล่านั้นจึงผินพระพักตร์จากผู้มีภาคแล้วหันไปทางนักบวชเหล่านั้นคุกเข่าลงทำผ้าห่มเฉลียงบ่าทางประกาศนามและโคตรของพระองค์ว่าข้าแต่ท่านนักพรตผู้ประเสริฐ ข้าพเจ้าคือพระเจ้าปเสนทิโกศลดังนี้3 ครั้งเป็นการแสดงคารวะอย่างสูง นักบวชเหล่านั้นหยุดอยู่ครู่หนึ่งแล้วเดินเลยไปพระเจ้าปเสนทิโกศลจึงหันมากราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระจอมมุนีนักบวชเหล่านั้นคงเป็นพระอรหันต์องค์ใดองค์หนึ่งซึ่งมีอยู่ปรากฏในโลกเป็นแน่แท้ พระสุคตเจ้ามีประการสงบนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตรัสว่ามหาบพิตร พระองค์เป็นคฤหัสถ์ยังบริโภคกามอยู่ ทรงบรรทมเบียดโอรสและชายา ทรงผ้ามาจากแคว้นกาสีทับทรงของหอมลูบไล้ด้วยจุนจันทร์ จึงเป็นการยากที่จะรู้ได้ว่านักบวชเหล่านั้นเป็นอรหันต์หรือไม่ มหาบพิตร ปกติของคนเป็นอย่างไรอาจรู้ได้โดยการอยู่ร่วมกันนานๆและต้องอยู่ร่วมกันนานๆด้วย ต้องใส่ใจและมีปัญญาสอดส่องกำกับไปด้วย ปัญญาของคนพึงรู้ได้ด้วยการสนทนาความสะอาดของคนพึงรู้ได้ด้วยการงานความกล้าหาญและเรี่ยวแรงรู้ได้ในเวลามีอันตรายทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลา3ประการใช้เหตุผล3ประการคือการเวลาปัญญาและนมัสการ ดูก่อนผู้บำเพ็ญตบะ พระผู้มีพระภาคทรงตอบอย่างบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น ถ้าพระองค์จะตรัสตรงๆว่านักบวชเหล่านั้นไม่ได้เป็นอรหันต์ดอก ที่แท้ยังเป็นปุถุชนยังชุ่มไปด้วยกิเลสก็เป็นการยกตัวข่มผู้อื่น ถ้าพระองค์จะทรงรับรองว่านักบวชเหล่านั้นเป็นอรหันต์พระเจ้าประเสนทิโกศลก็จะพึงดูแคลนพระสัพพัญญุตญาณ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสดังนี้พระเจ้าประเสนทิโกศลจึงกราบทูลว่าอัศจรรย์จริงพระเจ้าข้าอัศจรรย์จริงพระผู้มีพระภาคทรงสัพพัญญูโดยแท้ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้ประเสริฐ ความจริงนักบวชเหล่านั้นคือจารบุรุษซึ่งข้าพระองค์ส่งไปสอดแนม เหตุการณ์บ้านเมืองนักแคว้นต่างๆเมื่อถึงบ้านแล้วบุรุษเหล่านั้นย่อมลูบไล้ด้วยของหอมนอนเบียดบุตรและภรรยาพลั่งพล้อมในกามคุณห้า พระสุคตทรงเปล่งอุทานในเวลานั้นว่า บุคคลไม่ควรพยายามเสียทุกสิ่งอย่างไม่ควร เป็นตัวของตัวเอง ไม่ควรอาศัยผู้อื่นเลี้ยงชีพและไม่พึงมีแผลประพฤติธรรม บุคคลจะชื่อว่าเป็นคนดีด้วยเหตุเพียงรูปร่างผิวพรรณก็หามิได้ ไม่ควรไว้ใจคนที่เห็นกันเพียงครู่เดียว คนชั่วเป็นอันมากเที่ยวไปโดยลักษณะแห่งคนดี เหมือนหม้อดินและหม้อโลหะซึ่งฉาบไปด้วยสุวรรณมองแวววาวแต่เพียงภายนอกแต่ภายในไม่สะอาดคนชั่วในโลกนี้เมื่อบริวารแวดล้อมแล้วก็เที่ยวไปอย่างคนดี เขางามแต่ภายนอกแต่ภายในไม่บริสุทธิ์ ดูก่อนท่านผู้ไม่หลงไหลในบ่วงแห่งมารพระนนทาท่านจะเห็นว่าพุทธภาษิตเหล่านี้คมคายเพียงไรเป็นดำรัสที่ถ้าจะมองอย่างลึกซึ้งก็ลึกซึ้งถ้าจะมองอย่างสามัญชนทั่วไปก็พอเข้าใจปฏิบัติตามได้ เช่นกัน ตอนแรกพระองค์ตรัสย้ำว่าบุคคลไม่ควรพยายามไปเสียทุกสิ่งอย่างนั้นหมายความว่า ก่อนจะใช้ความพยายามสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็ควรสำรวจเสียให้ดีก่อนว่าความพยายามที่ทำไปนั้นจะได้ผลคุ้มเหนื่อยหรือไม่ อุปมาเหมือนนักสำรวจทองก่อนที่จะลงมือขุดก็ควรใช้เครื่องมือสำรวจเสียก่อนว่าที่ที่ของตนจะขุดนั้นมีทองอยู่หรือไม่ ไม่ใช่ว่าพอจะขุดทองก็เริ่มขุดไปตั้งแต่บันไดบ้านทีเดียว ถ้าทำอย่างนั้นก็เป็นการเสียแรงเปล่า ได้ประโยชน์ไม่คุ้มค่า เป็นการลงทุนมากแต่ได้ผลน้อยส่วนเรื่องเป็นตัวของตัวเองก็มีความสำคัญมากมนุษย์จะเป็นอย่างไรก็ช่างเถิดแต่ขอให้เป็นตัวของตัวเอง คนไม่เป็นตัวของตัวเองเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ ส่วนข้อที่พระองค์ตรัสว่าให้เป็นคนเลี้ยงตัวได้ไม่ควรอาศัยผู้อื่นเลี้ยงชีพนั้นมีความหมายว่า บุคคลเมื่อมีอายุพอสมควรจะเลี้ยงตัวได้แล้วก็ควรประกอบอาชีพอย่างใดอย่างหนึ่งเลี้ยงตน ไม่ใช่แต่คอยแต่พึ่งอาศัยผู้อื่นอยู่อย่างเดียว เพราะการอาศัยผู้อื่นในวัยที่ไม่ควรอาศัยนั้นเป็นการแสดงถึงความเป็นผู้ไร้ความสามารถ ส่วนสมณะผู้อาศัยอาหารจากเรือนของผู้อื่นแล้วยังชีพให้เป็นไปนั้น ก็เป็นเพราะสมณะเหล่านั้นอาศัยศีลของตนถ้าประชาชนรู้ว่าเป็นผู้ไม่มีศีลไม่มีกัลยาณธรรมเขาย่อมไม่เลี้ยงไม่ถวายอาหารเพราะฉะนั้นสมณะก็ชื่อว่าเป็นผู้พึ่งตนเองกล่าวคืออาศัยศีลและสมาจารของตนเป็นอยู่ ข้อต่อมาที่พระพุทธองค์ตรัสว่า บุคคลไม่ควรมีแผลประพฤติธรรมนั้นหมายความว่า ให้ประพฤติธรรมด้วยความสุจริตใจมิใช่ประพฤติธรรมด้วยเจตนาที่จะหลอกลวงให้คนนับถือดังที่พุทธองค์ทรงแสดงโปรดพุทธบิดาณกรุงกบิลพัสว่า ควรประพฤติธรรมให้สุจริต อย่าประพฤติธรรมให้ทุจริต ผู้ประพฤติธรรมสุจริตย่อมมีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า นอกจากนี้พุทธองค์เคยตรัสเตือนภิกษุทั้งหลายอยู่เสมอในเรื่องนี้และทรงแนะให้ถือพระองค์เป็นเนติดังพุทธภาษิตดังนี้ ภิกษุทั้งหลายพรหมจรรย์นี้เราประพฤติเพื่อไม่ใช่หลอกลวงคน ไม่ใช่เพื่อให้คนทั้งหลายมานับถือไม่ใช่เพื่ออานิสงส์ลาภสักการะและสรรเสริญไม่ใช่จุดมุ่งหมายเพื่อเป็นเจ้าลัทธิและแก้ลัทธิ ไม่ใช่เพื่อให้ใครรู้จักตัวว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ที่แท้พรหมจรรย์นี้เราประพฤติเพื่อสังวรละ คือความสำรวมปหานะคือการละวิราคะคือความหายกำหนัดยินดีนิโรธะคือความดับทุกข์ ตอนท้ายพระพุทธองค์ทรงย้ำว่า บุคคลจะเป็นคนดีเพราะชาติและผิวพรรณก็หาไม่ได้แต่จะเป็นคนดีเพราะความประพฤติดีจะเป็นคนชั่วเพราะ คนชั่วเป็นอันมากปกปิดความชั่วของตนไว้เหมือนหม้อดินที่ฉาบทาด้วยทองแวววาวแต่เพียงภายนอกเท่านั้นสรุปว่าทรงย้ำให้คนทุกคนมีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่แสดงอาการลวงผู้อื่นให้หลงเข้าใจผิดหรือหลงเคารพนับถือทั้งๆที่ตนเป็นคนเลว ดูก่อนพระดาข้าพเจ้าขอวกกล่าวถึงเรื่องของนางวิสาขาต่อ วันหนึ่งนางวิสาขามีผ้าเปียกผมเปียกเดินร้องไห้เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ เมื่อพระตถาคตตรัสถามก็ได้ความว่า นางวิสาขาเสียใจเพราะหลานสาวอันเป็นที่รักคนหนึ่งตายลง นางรักเธอมากเพราะเธอเป็นคนดีช่วยงานทุกอย่างรวมทั้งงานที่เกี่ยวกับการบุญการกุศล ข้าแต่พระผู้เป็นดวงตาของโลกนางวิสาขาทูล ข้าพระพุทธเจ้าเสียใจในมรณกรรม ของหลานสาวคนนี้เหลือเกิน เธอเป็นคนดีอย่างจะหาใครเหมือนได้ยาก พระตถาคตเจ้าทรงดุษฎีอยู่ครู่หนึ่งแล้วเอื้อนพระโอษฐ์ว่าดูก่อนวิสาขา คนในเมืองสาวัตถีนี้มีประมาณเท่าใดหรือมีหลายสิบล้านพระพุทธเจ้าข้านางตอบถ้าคนเหล่านั้นดีเช่นสุทัตตีหลานของเธอเธอจะรักเขาเหล่านั้นหรือไม่ รักสิพระเจ้าข้าแล้วคนในเมืองสาวัตถีนี้ตายวันละเท่าไหร่เล่า วันหนึ่งหลายๆคนพระเจ้าข้าดูก่อนวิสาขาถ้าอย่างนั้นเธอก็ต้องมีผมเปียกมีผ้าเปียกอยู่อย่างนี้ทุกวันละสิ เธอต้องร้องไห้คร่ำครวญมีใบหน้าอาบด้วยน้ำตาอยู่เสมอเพราะมีคนตายกันอยู่ทุกวันวิสาขาเอ่ยตถาคตกล่าวว่าความรักความอะไรเป็นสาเหตุแห่งทุกข์ เพราะฉะนั้นคนมีรักมากเท่าใดย่อมมีทุกข์มากเท่านั้น รักหนึ่งทุกหนึ่งรักสิบทุกสิบรักร้อยทุกร้อยความทุกข์ย่อมเพิ่มขึ้นตามปริมาณแห่งความรักรู้สิ่งอันเป็นที่รัก เหมือนความร้อนที่เกิดแต่ไฟย่อมเพิ่มขึ้นตามจำนวนเชื้อที่เพิ่มขึ้น ดูก่อนผู้บำเพ็ญตบะ นางวิสาขาได้ฟังพุทธโอวาทแล้วสร้างจากความโศกลงได้บ้างนางเป็นโสดาบันก็จริงอยู่แต่พระโสดาบันนั้นเพียงทำให้สมบูรณ์ในศีลเท่านั้นหามีสมาธิและปัญญาสมบูรณ์ไม่ จึงมีบางครั้งที่เผลอสติไปแสดงอาการเยี่ยงชนทั้งหลายพระอรหันต์เท่านั้นที่มีสติสมบูรณ์ดูก่อนพระดาสิ่งอันเป็นที่รักย่อมทำให้จิตใจกระเพื่อมและกระทบกระเทือนเสมอ เมื่อความรักเกิดขึ้นความราบเรียบของดวงใจย่อมปราศนการไป ยิ่งความรักอันเจือด้วยนันทิราคะด้วยแล้วยิ่งทำให้จิตใจอ่อนไหวและเสียสมาธิเป็นที่สุด ความรักนั้นเปรียบด้วยพายุ เมื่อมีพายุพัดผ่านความราบเรียบของน้ำก็หมดไป เหลือไว้แต่รอยกระแทกกระทั้นกระทบกระเทือนอยู่ตลอดเวลา มนุษย์จะมีความสุขอย่างสงบประณีตถ้าเราสามารถทำใจให้ยินดีต้อนรับความขมขื่นและไม่เพลิดเพลินในความสุข ชื่นสุขให้มากนักอย่างน้อยก็ทำใจมิให้ปฏิเสธความขมขื่นที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว คราวนั้นเมื่อนางวิสาขาทราบว่าพระพุทธองค์ทรงเสวยพระกยาหารที่บ้านของอนาถปิณฑิกะแล้ว เสด็จออกทางประตูทิศอุดรจึงเข้าไปเฝ้าโดยเร็ว ถวายบังคมและทูลว่าพระองค์จะเสด็จจาริกไปที่อื่นหรือพระเจ้าข้าเมื่อพระศาสดาทรงรับแล้วจึงกราบทูลอีกว่า พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์สละทรัพย์มากหลายเพื่อสร้างอารามถวายพระองค์ขอพระองค์เสด็จกลับก่อนเถิดพระเจ้าข้าอย่าเพิ่งเสด็จไปเลย ดูก่อนวิสาขาอย่าเลยอย่าให้ตถาคตกลับเลยให้ตถาคตทำกิจของพระพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์เถิด นางวิสาขาดำริว่าพระพุทธองค์น่าจะทรงมีเหตุพิเศษเป็นแน่แท้จึงกราบทูลว่า พระองค์ผู้เจริญถ้าอย่างนั้นขอพระองค์จงรับสั่งให้ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ผู้รู้กิจที่ควรทำและไม่ควรทำกลับเถิด ดูก่อนวิสาขาเธอพอใจภิกษุรูปใดขอให้เธอนิมนต์ภิกษุรูปนั้นไว้ นางวิสาขาคิดว่า พระมหาโมคคัลลานะเป็นผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ถ้าอาราธนาท่านอยู่จะสามารถให้สร้างอารามสำเร็จโดยเร็วจึงได้อาราธนาพระมหาโมคคัลลานะกลับ พระมหาเถระมองดูพระศาสดาเป็นเชิงทูลปรึกษาและฟังพุทธบัญชา พระศาสดาจึงทรงอนุญาตให้พระเถระพร้อมด้วยบริวารกลับ ในการอำนวยการควบคุมการก่อสร้างนั้น ปราสาทสองชั้นสำเร็จโดยรวดเร็วมีจำนวนทั้งหมด1,000 ห้อง และ พระศาสดาเสด็จจาริกไปเที่ยว9 เดือนจึงเสด็จกลับ การก่อสร้างปราสาทก็สำเร็จในเวลา9 เดือนเช่นเดียวกันนางได้อาราธนาพระศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ประทับณปราสาทนั้นเป็นเวลา4 เดือน เพื่อทำการฉลองเมื่อพระตถาคตเจ้ารับแล้วนางก็เตรียม การถวายอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคอื่นๆแก่ภิกษุสงฆ์มีพุทธเจ้าเป็นประมุข ครั้งนั้นมีสตรีผู้เป็นสหายของนางวิสาขาคนหนึ่งนำผ้าซึ่งมีค่าตั้ง100 กหาปณะ เพื่อจะปูพื้นปราสาทจึงบอกนางวิสาขาว่าสหายข้าพเจ้านำผ้าผืนหนึ่งมาจะปูที่ใดหรือข้าพเจ้าตอบว่าไม่มีสถานที่จะให้ปูนางก็เข้าใจว่าข้าพเจ้าไม่ปรารถนาให้ท่านร่วมกุศลเพราะฉะนั้น ขอให้ท่านจงดูเอาเองเถิดเมื่อเห็นสมควรปูณที่ใดก็ควรปูณที่นั้น เพื่อนของนางวิสาขาเดินสำรวจทั่วปราสาทก็มองไม่เห็นที่ใดพอจะปูด้วยผ้าที่มีราคาต่ำกว่า1,000 กหาปณะได้ นางรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ร่วมบุญ ในการสร้างปราสาทนางวิสาขาจึงร้องไห้อยู่ณที่นั้น พระอานนท์เดินเข้าไปพบเข้าโดยบังเอิญเพื่อไต่ถามทราบความแล้ว พระนนท์จึงแนะให้นางปูผ้านั้นลงในที่แห่งหนึ่งพร้อมด้วยปลอบโยนว่า น้องหญิงผ้าซึ่งปูที่เชิงบันไดนี้ย่อมอำนวยผลมากมีอานิสงส์ไพศาลเพราะภิกษุทั้งหลายเมื่อล้างเท้าแล้วย่อมเช็ดเท้าด้วยผ้าซึ่งอยู่ตรงนี้แล้วเข้าไปข้างใน นางดีใจเหลือล้นจึงปูผ้าลงณที่นั้น วันที่ฉลองปราสาทเสร็จนั่นเองเวลาบ่ายนางวิสาขาผู้อันบุตรและหลานแวดล้อมแล้วเดินเวียนรอบปราสาทเปล่งด้วยถ้อยคำออกด้วยความเบิกบานว่า บัดนี้ความปรารถนาของเราที่จะถวายวิหารทานเป็นปราสาทใหม่มีเครื่องฉาบทาอย่างดีสำเร็จแล้วหนอ บัดนี้ความปรารถนาของเราที่จะถวายเสนาสนะพันมีเตียงตั่งและหมอนเป็นต้นสำเร็จบริบูรณ์แล้วหนอ บัดนี้ความปรารถนาของเราที่จะถวายฉลากพัดด้วยอาหารที่ปราณีตสำเร็จบริบูรณ์แล้วหนอ บัดนี้ความปรารถนาของเราที่จะถวายจีวรทานด้วยผ้าอย่างดี สำเร็จแล้วหนอบัดนี้ความปรารถนาของเราที่จะถวายเภสัชทานมีเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้นก็ได้สำเร็จบริบูรณ์แล้ว ภิกษุทั้งหลายได้ฟังเสียงของนางแล้วกราบทูลพระศาสดาว่าพระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายไม่เคยได้ยินหรือได้เห็นนางวิสาขาขับร้องเลย มาวันนี้นางพร้อมด้วยบุตรและหลานเดินวนเวียนปราสาทขับร้องอยู่ ดีของนางกำเริบหรือนางเป็นบ้าประการใดไป พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย วิสาขาธิดาของเราหาได้ร้องไห้ไม่แต่เพราะอาศัยในการที่นางบริโภคของที่เต็มบริบูรณ์เต็มใจของนางแล้วจึงเปล่งอุทานด้วยความเบิกบานใจพระธรรมราชาผู้ฉลาดในการแสดงธรรม เมื่อจะทรงแสดงธรรมให้พิสดารจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายวิสาขาธิดาของเราน้อมจิตไปเพื่อการกุศลต่างๆ เมื่อได้ทำสำเร็จสมความปรารถนาย่อมบันเทิงจิต จิตใจย่อมเบิกบานปานประหนึ่ง นายมาลาการ ผู้ฉลาดรวบรวมดอกไม้นานาพันธุ์ไว้แล้วร้อยเป็นพวงมาลัยให้สวยงามฉะนั้น แล้วพระจอมมุนีทรงย้ำอีกว่า นายมาลาการผู้ฉลาดย่อมนำพวงดอกไม้เป็นอันมากจากกองดอกไม้ที่เก็บรวบรวมไว้ชั้นใด สัตว์ผู้เกิดมาแล้วจะต้องตายก็พึงสั่งสมกุศลไว้ให้มากมูลฉันนั้น บุคคลผู้มั่งคั่งด้วยทรัพย์และสมบูรณ์ด้วยศรัทธานั้นค่อนข้างหาได้ยาก ผู้มีศรัทธา มักจะไม่มีทรัพย์น้อยส่วนผู้มีทรัพย์มากมักขาดแคลนศรัทธา อุปมาเหมือนนายช่างผู้ฉลาดแต่ขาดดอกไม้ส่วนผู้มีดอกไม้มักมากมูลแต่ขาดความสามารถในการจัดดอกไม้ ส่วนนางวิสาขาพรั่งพร้อมสมบูรณ์ทั้งศรัทธาและทรัพย์ เธอจึงมีทั้งทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายในบริบูรณ์ วันหนึ่งนางวิสาขาได้อาราธนาพระภิกษุสงฆ์ไว้ เพื่อรับภัตตาหารที่บ้านของนาง เมื่อถึงเวลาแล้วนางจึงให้หญิงคนใช้ไปนิมนต์พระ แต่หญิงคนใช้ไปรายงานว่าในวัดเชตวันไม่มีพระสงฆ์อยู่เลย มีแต่นักบวชพวกเปลือยทั้งนั้น เวลานั้นพระศาสดายังไม่ได้ทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามพระเปลือยกายอาบน้ำ เมื่อฝนตกใหญ่ภิกษุทั้งหลายก็ดีใจกันและเปลือยกายอาบน้ำเกลื่อนเชโดรามหญิงคนใช้ไม่รู้จึงเข้าใจว่าเป็นนักบวชเปลือยนอกศาสนา นางวิสาขาเป็นผู้ฉลาดเมื่อได้ฟังดังนั้นก็เข้าใจเรื่องโดยตลอด จึงให้คนใช้ไปนิมนต์อีกครั้งคราวนี้ภิกษุทั้งหลายสรงน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ห่มผ้าเป็นที่เรียบร้อยวันนั้นนางวิสาขาปรารภเรื่องนี้ทูลขอพรพระผู้มีพระภาคเมื่อถึงฤดูฝน จะเข้าพรรษานางขอถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่ภิกษุทั้งหลายเพื่อให้ใช้อาบน้ำ พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้ถวายประชาชนทั้งหลายพากันเอาอย่างประเพณีการถวายผ้าอาบน้ำฝนจึงมีมาจนกระทั่งพุทธปรินิพพานแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสไปว่ากรรมใดที่ทำด้วยอกุศลมูลคือความโลภความโกรธความหลงนั้นเป็นบาปอกุศล จะส่งผลให้เกิดในทุกขตินรกเป็นต้น การเผยแพร่เดรัจฉานวิชาเป็นการกระทำด้วยโลภะและโมหะเป็นบาปชั้นหนึ่งการจำหน่ายจ่ายแจกเครื่องรางของขลังเป็นการชักนำให้ประชาชนหลงไหลด้วยโมหะยิ่งขึ้น เป็นบาปชั้นที่สองการอาศัยบวรพุทธศาสนาเป็นสถานที่เผยแพร่คำสอนของพราหมณ์ เป็นบาปหลักชั้นที่สามเป็นการเนรคุณต่อพระพุทธเจ้าเขาเข้ามาอาศัยร่มเงาพุทธศาสนาแล้วน่าจะสนองบุญคุณของท่านโดยการกำจัดโลภะโทสะโมหะ แต่นี้กลับนำเอาตำราหมอดูตำราให้หวยและเผยแพร่ทำเครื่องกำจัด เข้ามาเผยแผ่เป็นของปลอม เปรียบเหมือนคนเลวที่เขาสงสารเข้ามาอาศัยอยู่ในหลักพุทธศาสนาแล้วกลับทำลายบ้านของเขาแทนที่จะปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของบ้านกลับผลิตสินค้าเถื่อนขายทำความเศร้าหมองเสื่อมเสียให้แก่บ้าน นี้เป็นบาปหนักที่สุด ที่จะยังสงสัยเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปที่เขาเรียกกันว่าหลวงพ่อบางองค์เขาเล่าลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ มีความศักดิ์สิทธิ์จริงเช่นคนคนหนึ่งถูกเขาฟ้องในคดีฆ่าคนตายเขาเป็นฝ่ายผิดจริงๆด้วยแต่เพราะความกลัวที่ได้รับโทษทัณฑ์เขาจึงทำพิธีบนบานไว้กับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งที่คนเคารพนับถือกันมาก เมื่อถึงคราวตัดสินคดีปรากฏว่าเขาเป็นฝ่ายชนะ ความเลยไม่ต้องได้รับโทษอย่างนี้ท่านมีความเห็นอย่างไรครับ อาตมาเห็นว่าเป็นเรื่องของกรรมเก่าบวกกับหลักพยานหลักฐานในคดีนั้น มากกว่าที่จะมันเป็นอำนาจพุทธานุภาพเพราะถ้าพุทธานุภาพมีจริงพุทธานุภาพนั้นก็น่าจะมีคุณธรรมอันสูงส่งเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้า ไม่น่าจะไปดลบันดาลให้คนผิดชนะความซึ่งเสียหลักความยุติธรรมไม่น่าจะไปรับใช้ชาวบ้านต่างๆเช่นทำให้เขาถูกลอตเตอรี่ให้มีลูกบ้างให้หายป่วยบ้างให้ชนะความบ้างเพราะเห็นแก่อามิสสินจ้างเล็กๆน้อยๆเช่นละครชาตรีหลอกเด็กขนมนมเนยไก่ย่างหัวหมูอาตมาไม่เชื่อว่าพุทธานุภาพจะมีจิตใจต่ำเช่นนั้น ถ้าหลวงพ่อบางองค์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์จริงเป็นครั้งคราวก็น่าจะไม่ใช่การกระทำของพระพุทธานุภาพ อาจจะเป็นการกระทำของเทวดาชั้นต่ำบางตนที่อาศัยพุทธรูปหากินกับคนโง่มากกว่าอาตมาเห็นอย่างนี้ละโยม กระผมเห็นด้วยกับท่านรู้สึกว่าพุทธบริษัทของเราเดี๋ยวนี้หลงไหลเรื่องศักดิ์สิทธิ์กันมาก